ไม่เป็นไร
เป็นเทคสอง
ก็ไปคุยกับเขาก็ได้ที่สภา
คุยกันดีกว่าคุยกันดีกว่า
นายก
งั้นไปสภาไปไปเจอสภา
พวกเราครบหรือยัง
เล่าสภา
มาเยอะแล้ว
อ่ะนี่เดี๋ยวมันมันยัง
นี่ป้าในโรงรถก็ได้เนี่ยไม่มีใครเช็คหรอกมั้ง
ครับได้ได้ได้ข้อความผมไหม
เก้าสามแปดศูนย์เก้าสองศูนย์ยังไม่ขึ้นเลยครับ
นะมันมันจะดีเลย
อ๋อใช่ครับหน่วงนิดหน่อย
เออว่าเบอร์ผมมันลงท้ายด้วยห้าสามศูนย์เจ็ดหนึ่งแปดเก้าครับห้าสามศูนย์เจ็ดหนึ่งแปดเก้า
โอเคครับอาจจะให้
โอเคครับ
ไว้ว่าอะไรครับไว้ว่า
จอนนี่ก็ได้ครับผมชื่อจอนนี่ครับ
โอเคครับ
ครับผมขอบคุณครับเดี๋ยวจะส่งแล้วทิ้ง จี พี เอส ไปให้ผมก็ได้ครับ
ครับ
เขาก็ดูว่างให้เรานะใจดีสุดๆ
พี่หลงอยู่ไหนครับพี่
เรียกได้ละเรียกได้มามาสภาใครซ่อมรถจอดรถไว้กูเรียกช่างมาแล้ว
ปั๊มกุญแจรถกดตัวอะไรอ่ะ
ลิงอ่ะ
กูพาโจออกมาแล้วนะ
เออเอามาที่สภาเลยจอน
สภาเหรอ
พี่แล้วตำรวจจะจับปะเนี่ยถ้าผมไปพูดเนี่ยผมแหกคุกมาเนี่ย
ไม่มึงเดี๋ยวกูพาไปเปลี่ยนชุดมึงก็จะพูดทำเหี้ยอะไรแหก
โอเคโอเค
ลืมดูเวลาไปเลยแป๊บนะ
กูอุ้มไว้ก่อนปะเพื่อนมา
อีกนานเพื่อน
ขี้คุกดีไว้ มึงก็มาแล้วใส่หน้ากากไอ้โจร
ป้าเปลี่ยนเลยก็ได้นะหนูมีเก้าร้อยอ่ะ
อะไรนะ
เปลี่ยนไปเปลี่ยนเลยก็ได้หนูมีเก้าร้อย
ไม่มันเดินผ่านได้มันเดินผ่านได้เลยไม่ต้องใช้ตังค์
อ้าว
ผ่านวงอ่ะเร็วๆมึงจะทำให้น่าสงสัยทำคุยเลยน่ะ
ไม่ต้องใส่
โอ้โหโหมันมุต้องไปเปลี่ยนตรงผมเลยปะเนี่ย
อ่าไม่ไม่ไม่ต้องเฮี้ยนะกูพาแหกทุกคนก็ปกติไม่เปลี่ยนเฮี้ยกันเลยนะ
แต่นี้เราไปพูดกับตำรวจเลยนะ
เจอที่สภาใช่ไหมมึงอย่าลืมว่าทุกคนในที่เกิดเหตุอะตรงนั้นได้ยินไว้ว่าเขาบอกเหลือยี่สิบหกนาทีเก็ตป่ะ
ตรงตรงนั้น
ยี่สิบหกนาทีจากสิบสี่อะมันหมดสี่สิบอยู่แล้วอะ
แล้วประเด็นคือโดนจับตอนสี่สิบเอ็ดด้วยนะแล้วยังไม่รวมเวลายื้อแบบนู้นนี่น่าจะสี่สิบสองอ่ะ
นั่นแหละกำลังไปเพื่อนจะถึงแล้ว
โจคนคนที่ลงหัวมึงอ่ะหน้าตาเป็นคนไหน
ตัวดำตัวดำดำอ่ะ คนผิวคล้ำอ่ะ
ใหญ่อะ
อะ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 
สรุปให้ใส่หน้ากากปะเนี่ยพี่
ใส่ไปก็ได้มึงอย่าถอดถอดเข้าเข้าก่อนเลย
คือด้วยความที่มันเป็นเสี้ยววิเวลาครับ
มีใครเรียกช่างซ่อมรถไหมครับ
เท่าที่ฟังมานะ
ซ่อมทุกคันเลยครับ
มันเป็นช่วงเสี้ยวเวลาซึ่งอันนี้ผมต้องแจ้งว่าผมต้องให้ชุบ เพราะว่ามันอยู่ในช่วงเวลานั้นนะครับยังอยู่อยู่มันเป็นเสี้ยวเวลาจริงๆครับ
เออ
ที่หมอชุบแล้วหมอเขาตัดสินใจไม่เด็ดขาดครับ ใช่ครับแต่ว่าคือหมอเขาไม่เด็ดขาดนะครับผมก็เลยลงไปคุยแล้วคืออันนี้ผมแจ้งฝั่งดูไว้ได้ไหมครับว่าขอเป็นเป็นเอ่อกรณีเคสตัวอย่างตัวอย่างหนึ่งได้ไหมเรื่องนี้เดี๋ยวเพราะว่าอันนี้
มัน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 ยังไง
รับผิดชอบ
ไม่ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหา
ไม่ไม่ไม่เข้าใจแต่ว่าอยากอยากรู้ว่าไอไอคำว่าเสี้ยววิคืออะไร
คือด้วยความที่หมอฝั่งหมอครับอ่าตัวหมอเองเท่าที่ผมฟังนะคือหมอเขาตัดสินใจไม่เด็ดขาดครับเพราะว่าก็คือไม่ชุบแบบว่าก็คือคุยกับตำรวจอยู่นะครับก็จะชุบไม่ชุบจะชุบไม่ชุบ
ใช่แล้วมันเป็น gameplay หรือเปล่าแสดงว่าเวลามันก็เดินต่อไปก็มันเลยแล้วมันก็ต้องจบเปล่า
อ่าถ้าอย่างนั้นผมฝั่งสภาผมเป็นคนรับผิดชอบครับผมรับผิดชอบจ่ายค่าเสียหายได้ไหมเพราะนี้ผมเป็นคนตัดสินใจเองเพราะว่าถ้าผมไม่เด็ดขาดทุกอย่างไม่จบ
ไม่เอาไปเอาเป็นไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรแต่แต่หมายถึงแบบว่าอธิบายให้ฟังไงว่ามันมันมันคือเหลี่ยมมันคือเหลี่ยมในการคุยไงครับ
ผมผมเข้าใจครับอันนี้อันนี้ผมต้องขอโทษแทน
มันเป็น gameplay มันมัน
หมอสภาแล้วก็ตำรวจด้วยครับอันนี้ผมพยายามจะปรับคุยแต่ว่าอันเนี้ยผมถึงต้องแจ้งว่างั้นเดี๋ยวผมขอรับผิดชอบในส่วนของค่าปรับเพราะว่าถือว่าเป็นแก๊งในสภาแล้วอันนี้ก็เป็นสิทธิ์สภาที่สภาต้องให้เป็นสวัสดิการครับ
ได้นะอันนี้
ได้ครับก็ขอไอ้ค่าปรับนี่เป็น
ได้ค่าปรับ
ดีแทนได้ไหมครับ
ปรับอย่างเดียวครับ
เออใช่เพราะว่ามันเสียเยอะมาก
เพราะว่ามันไฟไฟมันก็เสีย
มากกว่าได้ส่งนั้นมามันลำบากครับ
อือหือ เอ ดี เท่าไหร่ครับแล้วก็เพนเท่าไหร่อันนี้ผมต้องลองถามก่อนเบื้องต้น
ผมตีหลายคนด้วยครับ
อือหือ
เพนร้อย เอ ดี เอ ดี ห้าสิบได้ไหมครับ
โอ้โห เอ ดี ผมให้ขนาดนั้นไม่ได้นะสิแป๊บนึงนะ
คิดว่าเท่าไหร่ครับคิดว่าสภาลอง
ไม่ไม่เอางี้คิดว่าชีวิตคนนั้นน่ะมีค่าเท่าไหร่อาวุธชิ้นนั้น
ให้สภาลองตีมูลค่าตีมูลค่ามาคิดว่าเท่าไหร่ครับเออพอดี
อันนี้ที่ฝั่งดูไว้เสนอก็คือ เอ ดี ห้าสิบถูกไหมครับแล้วก็เพนร้อยหนึ่ง
ใช่ครับ
อ่างั้นเดี๋ยวผมขอตัดสินใจประมาณสองนาทีครับแป๊บหนึ่งครับ
ได้ครับได้
ครับผมขอแป๊บเดียวครับ
อือหือ
สภาคนอื่นเข้ามาครับ
อืออืมอืออืม
สตาร์ทดีอีกแล้ว
มาถึงนี่ก็สตาร์ทดีเว้ย
มันเป็นไงวะ มันเป็นการทำงานผิดพลาดของหมอกับตำรวจ
ไม่เป็นไรก็นี่แหละพี่
ไม่ฟังกูด้วย
รอดูหลังจากนี้แล้วกันดูหลังจากนี้แล้วกันน่าจะดีขึ้นแหละ
ใช่
ไม่รู้จะพูดอะไรละ
เออใครซ่อมรถบอกช่างเลย
ซ่อมหมดทุกคันเลยไหมครับ
อ่าซ่อมซ่อมทุกคันเลยครับเดี๋ยวผมจ่าย
ซ่อมทุกคันเลยนะครับ
หมอ
ใช่ครับ
เราต้องมานั่งรับผิดชอบ
ไอ้หลังจากหลังผมไม่เนี่ยซ่อมหมดแล้วครับ
ก็ขอโทษ
เหลือด้านหน้า
เขาบอกว่ามันเคสตาร์ดี้ได้ไหม
ใคร ปลดล็อกรถด้วยให้เขาซ่อมหมดเลย
ด้านหลังซ่อมหมดแล้วครับ ด้านหลังซ่อมหมดแล้วครับ ด้านหลังผมอ่ะ ด้านหลังผมนะ
พี่ขอตังค์หน่อยไหมครับโดนค่าปรับห้าหมื่น
บอกบอกแล้วเขาก็ขอเป็นของมาแทนเลยน้อง
โอเคพี่ แต่ผมไม่มี
ให้
เขาให้เขาให้ค่าปรับด้วยได้ใช่ไหมพี่
กระเป๋าอะไรมึงเอาของกูไปก่อนละ
ห้าสิบสามพี่ห้าสิบสาม
ไอ้คนไอ้คนนั้นน่ะไอ้คนที่แบบเข้าตู้มันจะออกตรงไหนวะ
โอ้ยเยี่ยมันคุณดูตอนที่เรายังไม่ทันได้เหินลงไปข้างล่างอ่ะกูตะโกนแล้วว่าหายแล้วเพราะมันสี่สิบแล้วเว้ย
ก็ลองโดนเขาอุ้มดูอ่ะ
แล้วมันเป็นสี่สิบสี่สิบเอ็ดกว่าแล้วอ่ะตอนที่โดนแบบโดนยิงอ่ะกูเลือกไปดูนาฬิกาสี่สิบเอ็ดแล้วอ่ะ
เออเออเออดีดีดีคิดดีพี่พี่แล้วดีดีดี
มาแล้วเหรอไอ้เหี้ยเนี่ย
เออพี่ไม่ คนที่
ไม่เรียกอื่นบ้างเหรอ
ว่างๆอ่ะเออ
ไม่เรียกอื่นบ้างเหรอ
เยอะแยะ
อ่ะดูไว้ครับ ผมขอตัดสินใจเป็นผมขอเป็น เอ อี ดี สามสิบครับ แล้วก็ เพนเจ็ดสิบได้ไหม ถูกต้องครับ
โอเคครับ
อ่าเพราะว่าอันนี้ผมเป็นคนตัดสินใจเองครับก็เด็ดขาดตามนะครับ story ต่อได้ครับให้ให้ผมให้ใคร
ให้โทนี่ก็ได้ให้โทนี่
พี่หลงแต่ผมพี่หลง
มันหนึ่งนะมันมันมามาทางนี้ครับ
เออ เดี๋ยว
แต่เคี้ยวเลย
เหนียวปะ
ไม่เหนียวนะมันเหมือนลายกิ้งกืออะ
ไม่หมายถึงตัวมึงอะเหนียวปะ
โอ้เหนียวเหนียวเหนียวอยู่เฮ้ยไง โอเค
เฮ้ยเดี๋ยวมึงไปต่อแถวเอาเท่าที่ได้ก่อนไอ้ใครไม่เต็มอ่ะไอไอเพนอ่ะ เอ ดีคนละอัน เอ ดีคนละสองอะไรกูว่าไหว
เก็บได้ใช่ปะ
เพื่อนของของซ่อม
เออใช่เพราะว่าผมว่าเมื่อกี้หนึ่งน้อยไปเว้ยพี่เมื่อกี้ผมจะชุบคนที่สองผมไม่มีแบบผมต้องเล่นเรื่อยๆเลยอ่ะ
ผมพกสามเนี่ยพี่ผมพกสาม
ไม่ไม่ไม่พกเนี่ยคนอื่นพกสองไปเลย
ผมปล้นมาไงผมก็พกเรื่อยๆอ่ะผมผมเพิ่มเรื่อยๆอ่ะ
แล้วมึงโดนปล้นไหมนะมึงพกสี่อ่ะไอ้บินที่มึงโดนอุ้ม
ไม่โดน มันลุมจัดอ่ะมันลุมมันลุมฆ่าผมอ่ะแบบลุมถึงอ่ะ
มันเห็น
กูว่าเนื้อ
มันเห็นเหยื่อ
เนื้อมึงหอมว่ะมึงโดนสองรอบติดเลยเนี่ย
อะไรนะ
โดนสองรอบติดเลยเนี่ย
ไม่ได้ยินว่าไงพี่
มึงโดนสองรอบติดเลยเนี่ยเนื้อมึงหอมปะ
ไม่มันมันไม่ได้โดนสองรอบมันโดนรอบเดียวแต่ว่ารอบสองอ่ะมันคือเขารอบแรกอ่ะศพมันหลุด เขาก็เลยมาขอเทคสอง
อ๋อ
เฮ้ยหรอพี่เขาต่อถามว่า
ห้าแปด คนว่ะเป็นไง
ผมผมมีสามอันแล้วพี่
เฟียว่าเพื่อนเริ่ม
เพนอะเพน
แจ๋วแจ๋วแจ๋วเพื่อนรักแจ๋ว
ไปเติมไม่เต็มเพนอะ
วันแล้ววะ
ไอไอชิปออกมาจากกิ่งดิพี่ดูไอชิปหน่อยดิพี่
เป็นไงบ้างอาการเป็นไงบ้าง
คอนิดหน่อย
เอ่อเพนเพนครับเพน
ของผม
ไม่เพนระวังมันระวังมัน
สี่ขวดแป๊บนึงนะตะกี้ให้ไป
ไม่มัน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 เอาหมดเลยไม่ได้พี่มันถือเขาให้ทียี่สิบพี่
โอเค
ตอนนี้มีในตัวเท่าไหร่ครับ
มันยัดเต็มได้มันยัดเยอะได้
งั้นขอขอไปอยู่ตรงรถได้ไหมผมจะได้ให้ทีเดียวครับ
มันส่งแม็กได้นี่
ครับผม
ใส่รถกันก็ได้แวน
ใส่ตัวครับพี่มันเลยไม่บางนี่ไงอ่ะเท่าไหร่เทส
สองอันพี่สองอัน
เอาชิ้นเมื่อกี้ยังอยู่ตรงนั่นไม่ใช่เหรอเพื่อน
ได้ไหมอ่ะลองดูสิ
เท่าไหร่นะพี่
ฮะซ่อมหมดทุกคันแล้วเรียบร้อยครับ
เพราะคนละเกียร์นะพี่เพราะคนละสามเนี่ยหรือสี่
มานี่ครับช่างช่างมานี่มานี่ผมผมจ่าย
เท่าไหร่พี่อ่ะเท่าไหร่
กินมาเลยครับ
เอ่อสองครับเพื่อน แล้วก็เพน
อย่าอย่าพูดพูดเพอจังอ่ะพี่เรือง
นะครับหนึ่งอัน
ครับ
อ่ะแล้วก็เงิน
เพนมา
พี่สิบสองขวด
โจนาธานอยู่ไหนเอ่ย
แถวเรื่อยๆโจอยู่ไหน
ไม่ครับไม่
สิบสองขวด
อ่าอ่าตะกี้เท่าไหร่ครับมาโจมานี่
ขวดพี่
เขาซ่อมแล้วติดเครื่องเอาไว้อะช่าง
พี่หลงพี่หลง
ห้าหมื่น
ตะกี้เท่าไหร่ครับ
ห้าหมื่น
ห้าหมื่นใช่ไหม
ใช่
เลขห้าสิบสามนะ
ใช่ครับใช่ใช่
เออไม่ไม่ได้ไม่ได้จะเอา
ต่อไปก่อนต่อไปก่อน
อ๋อโอเคโอเคโอเคแต่เขาอยู่เลเวล
นวดนวดเขาเรียกนวด
โอเคนะครับ
โอเคพี่โอเค
ครับผมตามนะครับโจ
โทนี่
มันจะ
โอ้โหไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องพี่มีพี่มี
เต็มตัวเลย
เออ
โอเคครับดุงหลุย
มันจะง่ายมันจะง่าย
ไอ้ดุกเสียงแหลมมาเลยนะเมื่อกี้
พี่หลงเขาเอาตังค์ผมโอนไปคืนไปแล้วนะพี่ห้าหมื่นพี่หลง
ครับพี่ผมมากับพี่ผม
ไอโจเอดีครบแล้วป่ะ
ครบแล้วครับพี่ครบแล้วครับ
ไม่รู้ไอ้ดกอะไรพี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไปรับเองด่าพี่ไปไหนเรื่อง
ออกไปแล้วนะ
อันนี้ ในชื่อใครอยู่ในแก๊งไหนเนี่ยตรงนี้ในชื่อเต็มหมดยังอ่ะ
ใช่พี่ไม่ใช่
บาบาได้บา
ได้ยินครับพี่จอน
ว่า
บาไปเอาเอสพันหน้าคุกนะครับ
บ๊ายบาย
เองจำเห็นหน้าคุกใช่ป่ะแล้วเองมองทางซ้ายมันจะเป็นเหมือนตึกเล็กๆอะที่มันมี
ถ้าเมื่อกี้เขาทิ้งกูแล้วอ่ะมึงเขาทิ้งกูให้สุด
ก่อนนะไปเลย
จำได้อยู่จำได้อยู่
ใช่ใช่
เลเวลเขาอยู่คนนึงครับเลเวลเขาอยู่คนนึงครับพี่หลง
แต่ห้ามทำงานดำนะบา
แอมทำอะไร
ไม่
ได้ได้ได้
โอเคโอเคโอเค
ได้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 เดี๋ยวเดี๋ยวผมเสร็จเดี๋ยวผมไปเอา
ปลารถปลาอยู่ไหนอะ
ไอพ่อเดี๋ยวมาพี่ดิน้อง
เอามาห้าอันพอ
มึงอยากจะล้มกูกูรออยู่ที่เลียวแหละตลกไรพวกมันโนที่แม่งมากรีดเบาเล่นรหัสพระเจ้ากูกอดแหกในเวรกูฉีดเข้าเส้นและแชมป์ยี่สิบหกสมัยและใครมึงจะ